ข้อใดมีความบกพร่องด้านการใช้ภาษาซ้ำซ้อนโดยไม่จำเป็นกอไก่นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมตามเวลาที่กำหนดขอไข่เขากลับไปยังบ้านพักของเขาเองอีกครั้งหนึ่งคอควายเราควรใส่ใจสิ่งแวดล้อมให้มากกว่านี้งองูการเดินทางครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำลองหยุดคลิปและทำดูก่อนผมมีเฉลยท้ายคลิปครับข้อนี้ตอบตอบตอบข้อขอไข่นะครับประโยคที่บอกว่าเขากลับไปยังบ้านพักของเขาอีกครั้งหนึ่งมันเป็นการใช้คำซ้ำซ้อนเกินความจำเป็นคำว่ากลับไปบวกคำว่าของเขาเองบวกคำว่าอีกครั้งหนึ่งมันเท่ากับบอกความหมายที่ซ้ำซ้อนหลายรอบควรปรับเป็นเขากลับบ้านพักอีกครั้งก็เพียงพอแล้วครับข้อที่สองข้อใดใช้คำราชาศัพท์ไม่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์กอไก่สมเด็จพระเทพรัตนสุดาทรงเสด็จไปทรงเปิดงานขอไข่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานปริญญาบัตรคอควายพระองค์ทรงสวรรคตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมางองูพระราชดำริของพระมหากษัตริย์เป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับคำว่าสวรรคตเนี่ยมันเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ต้องเติมคำว่าทรงนำหน้าอีกการใช้คำว่าทรงสวรรคตถือว่าเป็นการใช้คำราชาศัพท์ที่ผิดไม่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ครับข้อที่สามข้อใดต่อไปนี้มีข้อบกพร่องทางภาษาในด้านใช้คำไม่ถูกต้องตามบริบทกอไก่เขาพักผ่อนอยู่ที่บ้านตลอดช่วงวันหยุดยาวขอไข่นักศึกษาควรตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตของตนเองคอควายเจ้าหน้าที่กำลังเร่งแก้ไขปัญหาด้วยความล่าช้างองูหญิงชรานั่งรถเมล์อยู่ที่บ้านโดยสงบเงียบลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับเพราะประโยคเนี่ยมันมีความขัดแย้งในเชิงความหมายของคำว่าเร่งแก้ไขกับด้วยความล่าช้ามันขัดแย้งกันโดยตรงครับถือเป็นข้อบกพร่องทางภาษาของการใช้คำและการสื่อความหมายที่ผิดทำให้ประโยคไม่สมเหตุสมผลครับข้อที่สี่ข้อใดใช้คำไม่เหมาะสมตามบริบทของการสอบแข่งขันกอไก่เขากลัวอย่างมากว่าจะทำข้อสอบไม่ทันขอไข่เขารู้สึกกังวลกับข้อสอบบางวิชาคอควายเขาประหม่าเมื่อเข้าสนามสอบงองูเขาเตรียมตัวมาอย่างดีตลอดหลายเดือนลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับ ข้อนี้ตอบตอบถูกไหมข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะครับคำว่ากลัวเนี่ยสื่อถึงอารมณ์รุนแรงเกินไปในบริบทของทางวิชาการควรใช้คำว่ากังวลหรือประหม่าซึ่งสื่อถึงอารมณ์ในสถานการณ์เพื่อเตรียมการสอบได้เหมาะสมมากกว่าครับ ห้า ข้อใดต่อไปนี้ไม่มีข้อบกพร่องทางภาษาไทยกอไก่เขาได้ยืนอยู่ที่เดิมซึ่งเขาเคยยืนอยู่เมื่อวานขอไข่เขาสามารถพัฒนาตนเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมคอควายเขาเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นจากเดิมอย่างเหมาะสมงองูเขาถูกบังคับให้จำใจทำโดยไม่มีทางเลือกลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับ ข้อนี้ตอบถูกไหมเอ่ยตอบถูกไหมข้อนี้ตอบข้อ ข้อคอควายนะครับข้อกอไก่เนี่ยถือว่าซ้ำซ้อนนะครับยืนอยู่ที่เดิมเคยยืนอยู่เห็นไหมครับขอไข่เนี่ยมันใช้คำว่าดีขึ้นกว่าเดิมซึ่งเกินความจำเป็นนะครับมันซ้ำซ้อนครับงองูมีคำฟุ่มเฟือยครับถูกบังคับจำใจไม่มีทางเลือกเห็นไหมครับข้อคอควายเนี่ยใช้ภาษาได้กระชับชัดเจนและไม่มีคำซ้ำซ้อนครับโอเคนะครับบาย